ZTV.
ตอนนี้อยู่ที่บูธของ BYD ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งปีนี้นะคะ BYD เขาขนนวัตกรรมพิเศษมาแบบจัดเต็มครบทุก segment เลยทีเดียว และพิเศษสุดๆค่ะ ปีนี้นะคะ เขาเปิดให้เข้าชม BYD Lab เป็นครั้งแรกเลยนะคะ พร้อมกับนวัตกรรมสุดพิเศษและล้ำสมัยสุดๆ จะเป็นอย่างไรไปฟังจากผู้บริหารกันเลยค่ะ
สำหรับปีนี้เองนะครับ BYD Denza ของเรานะครับเราได้เปิดบูธนะครับมีพื้นที่ใหญ่ที่สุดในงานนะครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้แนะนำแบรนด์ตัว Denza ในงาน Bangkok International Motor Show นะครับเรานำรถเข้ามา 10 รุ่น 30 คัน ไม่ว่าเป็นเรื่องของรถไฟฟ้า EV แล้วก็ Plug-in Hybrid วันนี้เรานำรถที่ยังไม่เคยนำแสดงกับที่ไหนมาก่อนนะครับไม่ว่าเป็น Plug-in Hybrid Seal 5 ซึ่งเป็นซีดานของเรานะครับแล้วก็ตัว Atto 2 นะครับซึ่งเป็นตัว EV นะครับขณะเดียวกัน Denza ก็จะมี N9 นะครับซึ่งจะเป็นตัว SUV นะครับที่เป็นตัว Plug-in Hybrid อยู่เช่นกันนะครับไฮไลท์จริงๆนะครับของตัวโปรโมชั่นเองก็คือตัว Dolphin นะครับเริ่มต้นที่ 499,900 บาท Atto 3 นะครับรุ่นพรีเมียมนะครับเริ่มต้นที่ 699,900 บาท เพียงท่านเข้ามาที่บูธนะครับ BYD ได้มีการแสดงเทคโนโลยีเพิ่มเติม เรานำรถที่เป็นตัวอย่างว่าง U8 มาลุยน้ำให้ดูว่ารถที่เป็นพลังงานไฟฟ้าสามารถลุยน้ำเป็นไงบ้าง ภายใต้ความสูงอยู่ที่ 1.5 เมตรนะครับครั้งนี้นะครับผมว่าเป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่ทาง BYD ได้จัดโปรโมชั่นที่ดีที่สุดตั้งแต่ที่เราได้เริ่มมานะครับในการที่เฉลิมฉลองนะครับว่าทาง BYD นะครับได้เป็นอันดับหนึ่งของทาง EV ของประเทศไทย 2 ปีซ้อนเลยนะครับ
มาสัมผัสนวัตกรรมและเทคโนโลยีสุดล้ำสมัยได้ที่บูธของ BYD รับรองว่าคุณผู้ชมจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ